Are you okay? Okay. You can plap plap with me in the classroom. Okay? Okay. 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 Are you okay? Okay. You can plap plap with me in the classroom. Okay? Okay. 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 Are you okay? Okay. You can plap plap with me in the classroom. Okay?
นะครับกับเจ้าตัว L4028 ตัวนี้นะครับ มีการ์ดหน้ามาให้นะครับการ์ดหน้า แล้วก็ใบมีดหน้ายื่นยาวมานะครับยาวมาประมาณ10 เซน นะครับตัวนี้การ์ดนี่จะแปลกกว่าจะตัวเก่านะครับตรงที่ว่าตัวนี้จะต่ำลงมานะครับไม่บังไฟ ดูมุมนี้ นะครับจะไม่บังไฟ นะครับจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว L4028 4018 นะครับตัวนี้จะไม่บังไฟแล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องเปิดนะครับไม่ต้องเปิดหมุนละก็คือดึงปุ๊บ ขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องหมุนเปิดการ์ดละ แล้วก็2นะครับที่แปลกไปกว่า ตัว L4018 ก็คือเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์กรองอากาศนะครับเวลากรองอากาศตันหรือว่าเราไม่ได้ใช้งานเราไม่ได้เป่า ทำความสะอาดกรองอากาศเนี่ยตัวนี้นะครับจะขึ้นไฟโชว์ที่หน้าปัด ที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับจะเป็นไฟโชว์แบบนี้ นะครับเพื่อป้องกันอะไรครับเพื่อป้องกันให้ลูกค้านะครับทำการเป่ากรองอากาศทุกครั้งก่อน ใช้งานนะครับแล้วก็3นะครับเปลี่ยนตรงรูปทรงเบาะนะครับเบาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะที่นิ่มกว่าเดิม นะครับเบาะนิ่มกว่าเดิมรองรับสรีระลูกค้านะครับป้องกันการบาดเจ็บที่หลังได้ นะครับแล้วก็ ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ชุด ใบดันหน้าพวกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง กล่องเครื่องมือก็มีมาให้เหมือนเดิม นะครับมี ที่ชาร์จแบตมาให้นะครับกล่องกันน้ำ 100% นะครับกันน้ำเข้าได้ นะครับตัวนี้ ส่วนความกว้างนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเท่ากับเจ้าตัว L4018 เลยนะครับ เปลี่ยนแค่หนึ่งคือมีการ์ดหน้าแล้วก็ใบดันหน้ายื่นออกมานะครับแล้วก็เบาะ นะครับ ส่วน อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไหล่พวกอะไรนี้ใช้ตัวเดียวกับ40แล้วก็36ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับการ์ดหน้า จะเพิ่มยาวขึ้นมานะครับ อันนี้ พ่อปิ่นนะครับลูกค้า ที่ เป็นเจ้าของรถเจ้าตัว L4028 ตัวนี้นะครับ นะครับใบด้านหน้าจะยื่นยาวมาอย่างนี้ นะครับเวลาพ่อใช้งานพ่ออย่าลืมตรงกรองอากาศนะเพราะว่าตัวนี้มันจะแปลกกว่าที่อื่นก็คือ ถ้าเกิดมันตันหรือว่าเราไม่ได้เป่าเนี่ยก่อนใช้งานเนี่ย ตัวนี้มันจะตัดรถเลยรถจะตัด จะดับเลย นะครับกรองตัวเนี้ย กรองอากาศนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลยพ่อ ใช้เหมือนเดิมเลย นะครับน้ำมันใช้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ระบบอันนี้ ระบบ PTO พ่อน่าจะเข้าใจอยู่เนาะ
รู้
เพราะว่าใช้งานบ่อยอยู่แล้ว PTO บวกใบมีดหน้าอยู่ฝั่งนี้อันนี้เป็นผ่านหลังนะครับยกหางขึ้นลง ตอนนี้ ถ้าเกิดพ่อไม่ใช้งานเวลาพ่อวิ่งบนถนนเนี่ยล็อกหางตรงนี้ไว้ ปิดไว้มันหางมันจะไม่กระตุก มันจะไม่กระตุก เวลาวิ่งบนถนนนะ ใช่ครับ เนี่ยเวลากรองอากาศตันมันจะขึ้นโชว์ข้างหน้านี้ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นเพราะว่า
เหรอ
กรองอากาศมันไม่ตันมันจะขึ้นโชว์
ตรงใจตอนขึ้น
อาจจะขึ้นตรงแถวๆนี้ครับพ่อ
เหรอ
ใช่
เออ
มันจะขึ้นโชว์ให้เรา เพราะความร้อนแล้วก็อย่างหนึ่งคือเวลาความร้อนเนี่ยเวลามันใช้งานไปปุ๊บมันจะขึ้นถึงระดับกลาง ถ้ามันแตะเลยกลางปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเครื่องเริ่มร้อนแล้วแสดงว่าต้องมีอะไรตัน กรองอากาศตันพวกนี้ นะครับ เนี่ยระบบเบาะจะเป็นแบบใหม่หมดเลย เห็นไหมมันจะเหมือนคล้ายระบบรุ่น M นะครับตัวเนี้ย เบาะเวลาเรานั่งเนี่ยมัน เวลาเรากระดอนหรือว่าเวลาเราตกหลุมเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บเหมือนตัวเก่า เนี่ย ใช่ครับเนี่ยเบาะจะนิ่มกว่า แล้วก็โรตารี่เนี่ยพ่อใช้งานได้เลย ปั่นได้เลยไม่ต้องเติมน้ำมันเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยโรตารี่ต้องเติมน้ำมันก่อน เนี่ยต้องเติมน้ำมันเกียร์ใส่ตัวนี้ก่อนแต่เนี้ยผมใส่มาให้แล้ว <coughs> คือพ่อปั่นได้เลย เอายอยสวมใส่ได้เลยตัวเนี้ย ใช่ครับแต่อาจจะระบีก่อนนะพ่อตรงพวกแขนพวกเนี้ย
เนี่ยแขนนะ
ใช่ครับต้องอาจจะระบีบ่อยๆมันจะสึกหลอง่ายพวกเนี้ย มาดูฝั่งนี้ เนี่ยเจ้าตัว L4028 นะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0982901862 นะครับหรือช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับแทรกเตอร์ไม้รถไถสายเหนือ คูโบต้ากำแพงเพชรห้องหลีเซลไม้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็น แทรกเตอร์ ชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันจำไม่ได้นะครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับมี4ทั้งหมด4ช่องทางการติดต่อนะครับก็สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทักมานะครับ บอกว่ามาจากทางแฟนเพจนี้นะครับจะมีปั๊มลมแถมให้ทุกคันนะครับสำหรับลูกค้า ที่สนใจ L4028 นะครับตัวนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีครับ อันนั้นแหละพ่อยกเลย เดินหน้าตรงคอ นั่นแหละ เดินเลย ค่อยๆปล่อยคลัตช์ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยคลัตช์เลย เวลาถอยหลังก็ถอยตรงนั้นเลยพ่อ เวลาถอยหลังก็ดึงตรงนี้กลับหลัง ลูกค้าคล่องแต่ L45 นะครับ ที่เป็นเกียร์ข้าง อันนี้จะเป็นตัวใหม่ของลูกค้า เราจะงงๆนิดนึง ถ้าเกียร์ว่างยกไว้ตรงกลางครับ นั่นแหละ ว่างแล้ว